สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้บอกลากันมาสำรวจเมืองนะครับบอกว่าเจออีปูครับ มื้อนี้สิได้ปูไปทอดได้ครับทุกคนนี่ มันแอบครับมันแอบ เดี๋ยวบอกลาขอตัวไปเอาถุงกันนะครับ
ลุกขึ้น
เล่นมาจะใส่
เล่นไปอย่างมา
บอกลาก็เล่นไปเอาถุงมานี่เด้
ดากหักระบุ
มีบ่ปู
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
อ่ะถุงถุงถุง นะ
ครับ
ถุงจะแม่
แม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มัน ครับพี่ปูครับ นี่ครับนี่ครับทุกคน เห็น
มันหนีบนิ้วเลยเด้อ กล้ามใหญ่เด้อ
แล้วหูวิธีจับภาษาอีปูนี่ก็ต้องมาบอกลาดอก
โม่หลายนะ
ลาง่ายขนาดนี้แล้วจับอีปูซื่อๆบ่มีการโดนหนีบดอก พ่อหูบอกว่าอันนี้เป็นผู้ใด
มันโม่แล้ว
อันนี้น้องเทลเด็กบุรีรัมย์นะเก่งหมดทุกอย่าง เจ้าปูน้อยมาให้ข้าจับซะดีๆ โอ๊ตเอ๊ะไอ้พ่อ ไปอีกไปอีก นี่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 แม่
ไหนไหน
คือหลายแต่วันท่านี้นะ กระทงปลาคอนมั้ง กระทงปลาชะโดมั้ง
ตอนนั้นน่ะที่มานั่งกินไอ้ตำบักหุ่งนั่นน่ะอีแม่บอกว่า บ่มีหยังดอกปลาเน่าเราพอกลับบ้านมาแม่ก็บอกว่าปิงเล็กปิงดูดเลือดขา อุ้ยอยู่นี่3 ตัวเลยแม่
ใส่ใส่ ถุงถุงถุงใส่ถุง เอาไปเด็ดก้ามันเห็นอย่างแบบนี้
แกมันหนีบมือเนาะ ใช่ล่ะ โอ๊ย
อยู่เลย ต้องทำงานเลย ไม่
จะไปไหน
มันมาอยู่ไหน
ไม่ไปไหนตัวกับคน โอ้ยยังมาทางนี้บ่มีเลยแม่สงสัยเบิดแล้ว
เบิดแล้วก็ไปเถอะฮ้อนแดด ฮะฮ้อน
ก็เอ้ยก็ไก่ ก็ไก่อยู่ในเรา วัดของนี่นะครับทุกคนนี่ปูที่บอกว่าจับได้ครับเพราะนะครับเดือดร้อนครับนี่ครับตอนที่มัน หนีบมือล่ะครับ เจ็บเลยครับนี่
หนีบอยู่เหรอ
พ่อปูกระโดด
เนี่ยปูไต่มันปูโดด
นี่ครับทุกคนนี่ปูที่บอกว่าได้ครับประมาณ20กว่าตัวแหละครับ ซ้ำนี่ก็ทอดอิ่มอยู่นะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับสิไปบ้านแล้วครับบอกว่าไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บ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 